สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราจะ มาดูวิธีการเพาะเมล็ดแตงโมนะครับ แตงโมของตอร์ปิโดนะครับรุ่นนี้ตอร์ปิโดไฮล็อกนะครับ02ว่า ตอร์ปิโดจะงอกดีแค่ไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ของ กินรีสอนแดงก็เราเพาะกันเป็นหมดเรียบร้อยแล้วนี่ต่อมาก็เป็นของตอร์ปิโดนะครับ เป็นไงตอร์ปิโดงอกดีแค่ไหนนะครับนี่ครับที่เรางอกใส่ในกระติก ที่เราเพาะใส่ในกระติกตัวนี้มาไว้นะครับ
มีแบบนี้
มาไว้ นะครับนี่ก็เรามาดูความงอกของตอร์ปิโดกันนะครับ ว่างอกดีแค่ไหนนะครับ มาแคะดูเลยนะครับ เป็นพันธุ์ตอร์ปิโดไฮร็อก02นะครับ ความงอกของเขาจะดีแค่ไหนนะครับ เราทำการมาไว้1คืนนะครับ มาไว้1คืนนะครับ อันนี้เราก็มาเพาะเราก็ต้องมาเอาออกก่อนนะครับ มา ดูว่ามันจะงอกดีแค่ไหน ปิดครับ
ตอร์ปิโดมียาไหมปู่
ไม่มีครับ นะครับความงอกของเขานะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ งอกของเขา
พี่ก้าจอร์ดหนึ่งยอดนะ
นะครับเห็นไหมครับ ความงอกของ พันธุ์ ตอร์ปิโดนะครับเนี่ย พันงอกอย่างดีอย่างมากเลยนะครับงอกแทบจะทุกเม็ดนะครับ งอกแทบทุกเม็ดเลยนะครับ นะครับเรามาดูเรามาเพาะใส่ถาดกันนะครับ เพาะใส่ถาดกัน ดูการเพาะใส่ถาดเราจะเรียกเอาเฉพาะเมล็ดที่ขึ้นนะครับ ในการเพาะนะครับเล็กเมล็ดที่งอกออกมานะครับเป็นขาวๆนะครับหน่อมัน นะครับเราจะเอาเรียกเอาเฉพาะที่แตกหน่อมานะครับทำการเพาะ อันไหนที่ไม่งอกเราไม่เอานะครับ
แบบนี้ อืม
อันไหนที่งอกเราไม่เอา ดูคลิปให้จบนะครับจะได้รู้วิธีการเพาะนะครับ การเรียกดินจะมาเพาะนะครับให้หา ซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะครับที่เขามีดินผสมนะครับ
หน้าดิน
ในการเพาะจะทำให้แตงโมออกมาอุดมสมบูรณ์ต้นใหญ่
สูงนะคะแล้วก็
งามดีนะครับหรือจะทำเองก็ได้นะครับแต่ของผมนี่ทำเองนะครับ
แกบดำ
ผมไม่ซื้อนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ อันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ
ประหยัดไม่ได้ก็ไม่ต้องประหยัดครับ
ที่เราเอาเฉพาะเม็ดงอกเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเมล็ดต้นแตงเขาจะขึ้นมาพร้อมกัน ขึ้นมาสม่ำเสมอดีนะครับ จะโตทันกันนะครับ แล้วก็ความงอกของเขาก็จะงอกทุกหลุม 100% นะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปกัดมันนะครับ
ดูให้ดีรดน้ำทุกวันใช่
เป็นของตอบิโด ไฮล็อก ของตะวันต้นกล้านะครับนี่ครับพันนี้นะครับ พันนี้นะครับนี่นะครับ
โตบีโบ
ราคาป๋องละ400 บาท ที่เรากำลังเพาะ จับถาดอยู่นี่นะครับ
ตอร์ปิโดลูกใหญ่
ของตะวันต้นกล้านะครับเราก็ได้อยู่ทั้งหมด1ตะวันต้นกล้าสอนแดงนะของสอนแดงเราได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ถาดต่อก็9ถาดต่อกระป๋องนี้นะครับของสอนแดงนะครับ นี่ครับของสอนแดง ราคา300 บาทได้9ถาดนะครับที่เราเพาะไปแล้วแต่นี่เรากำลังมาเพาะของ ไฮร็อกนะครับ ไฮร็อกตอร์ปิโดนะครับ เมื่อกี้กินนารีนะครับตอนนี้ของกินนารีตาสอนแดงนะครับ เป็นแตงโมพันธุ์ผสมนะครับ ได้9ถาดนะครับ มาดูของ ตอร์ปิโดจะได้กี่ถาดนะครับ
ตอร์ปิโดน้อยกว่าแน่นอนเลยเพราะมันเหลืออยู่แค่2ถาด หมดแล้วโป
หมดแล้วใช่ไหม
ใส่นะใส่ไม่ถึง
เสร็จแล้วพอเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ดิน คุมหน้าดินของเขานะครับ หน้าดินนะครับ ดินที่เราทำขึ้นมาเองนะครับนี่ มาปกข้างหน้าเลยนะครับ เราทำกันง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ มาแตงก็
ทำได้เลย
ไว้1 คืนนะครับเราถึงก็มาเพาะอย่าให้มันยาวแรงนะครับถ้ายาวแรง แล้วมันจะหักนะครับประมาณสักเราเพาะเวลาไหนเราก็มาปลูกเวลานั้นนะครับ ว่าเราเพาะประมาณ1 โมงเช้า2 โมงเช้าหรือ3 โมงเช้าแล้วก็มาปลูกระยะเวลานั้นนะครับเขาก็จะงอกออกมาเล็กๆพอดีนะครับ จะงอกเล็กๆมาพอดีเลย นะครับแล้วก็ทำให้ทันนะครับเพราะว่าต้องเพาะให้เสร็จในวันถ้าเราเพาะวันนี้มาวันนี้ใช่ไหมเราต้องเอามาเพาะให้เสร็จวันนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าไว้พรุ่งนี้เขาก็จะยาวเกินนะครับ ครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็จะ เอาถาด มารวมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มาทับกันในบนนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำลดทันทีนะครับ เพื่อต้นกล้าที่เขาเพาะเอาไว้จะไม่เหี่ยวแห้งนะครับ เขาลดน้ำทันทีนะครับลดเบาๆนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้นะครับ การที่เราจะเอาต้นกล้าที่เราเพาะเศษถาดอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาไปไว้ที่โล่งแจ้งกลางแจ้งไม่มีร่มเงาของต้นไม้ ไม่มีแสลมไปบังนะครับ ให้ที่โล่งแจ้งเลยนะครับ เพราะต้นแตงของเขาจะแข็งแรงนะครับ ถ้าเราไม่ในร่มมีถูกร่มเงาไม้หรืออะไรนี้นะครับ มันก็จะทำให้ต้นแตงไม่แข็งแรง เวลาเราไปปลูกก็จะเหี่ยวง่ายนะครับ หรือต้นแตงจะยืดยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในร่มนะครับ ต้นแตงจะไม่ค่อยแข็งแรง เราถึงให้เอาไว้ในที่โล่งแจ้งครับ ถึงจะเขาแต่ต้นเล็กก็แข็งแรงครับ ปลูกต้นแตงต้นแตงจะปลูกและจะโตได้เร็วนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปดี เราก็จะทำให้ เพื่อนๆรับชมใหม่ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ